ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มาแก้ ชุดเครื่องเสียงครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ พอดีเป็นรถของน้าผมเองนะ มาจากโคราชนะครับ อาการ ดังข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไม่ดังนะครับ อีกข้างหนึ่งไม่ดัง ก็คือดังอยู่แต่ว่ามันดังค่อย นะครับ ฝั่งโน้น จากที่ตรวจดูนะครับ จากที่เช็คดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ต่อถูกต้องแล้วครับ ต่อเป็นระบบ วงจรขนานถูกต้องแล้วนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ย จากการรื้อดูนะครับ คือต่อมาผิดครับ ต่อเป็นวงจรอนุกรมนะครับ ต่อเป็นวงจรอนุกรม แล้วก็โดนวางยาด้วยนะครับ โดนวางยา นี่นะครับ ลำโพงนะครับ ดูนะครับที่ร้านทำมาให้ครับ จริงๆแล้วถ้าผมทำเนี่ย ผมจะต้องบัดกรีแล้วก็เอาเทปพันสายเนี่ย พันเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ กัน save หลาย ๆ อย่างนะครับผม แต่นี่ดูทางร้านทำมาให้นะครับ ไม่โอเคครับแบบนี้ครับ ไม่เป็นไร เราจะไม่พูดถึงชื่อร้านแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแก้ไขลำโพงก่อนแล้วกันครับ ครับผมก็ได้ทำการบัดกรีไปแล้วนะครับ เมื่อกี้พอดีไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ แล้วก็ เอาเทปพันสายเนี่ย เก็บให้มัน เรียบร้อยนะครับ safety หลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในรถกันครับผม ไป มี FC มาด้วย จอน ทำสัญลักษณ์ก่อนนะครับ สายสีเหมือนกัน เพจมันแตกนี่หว่า เพจลำโพงมันแตก ถ่ายไว้นะเดี๋ยวไปตัด ไม่ได้เอาสว่านมา ใช้สว่านมือก่อนแล้วกัน ครับตอนนี้ก็ ผมใส่มันเข้าไปแล้ว ตอนนี้ผมจ้ำสายแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาบัดกรีให้มันด้วยแต่จริงๆถ้าเป็นสายที่มันไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับไม่แนะนำให้บัดกรีนะครับพอเราบัดกรีเข้าไปเนี่ยอายุการใช้งานมันเนี่ย มันจะมีความค่าความต้านทานของตะกั่วที่เราบัดกรีด้วยแล้วก็ ใช้ไปสักพักเนี่ยมันเหมือน มันขึ้นตะกันพอมันขึ้นตะกันแล้วมันก็ขาด โดยตัวของมันเองครับ บางสำนักก็ใช้วิธีการจ้ำแล้วก็แน่นๆหน่อยก็พันสายเทปพันสายไฟเอาเลยเนาะ ก็เดี๋ยว ผมจะใส่อีกดอกหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่อีกดอกหนึ่งแล้วก็เราจะมาทดสอบเสียงด้วยกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ตากล้องมาช่วยใส่ก่อนตากล้องวางกล้องแป๊บหนึ่งครับมา โอเคครับก็ ทำการบัดกรีให้เรียบร้อยแล้วครับบัดกรีแล้วก็เก็บสายให้นะครับอันนี้เราใช้สายพอดีไม่ได้เอาสายไฟมาครับก็เลยว่าใช้สายนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปใส่มันจะได้ทดสอบเสียงนะครับ อันนี้เราไล่เฟสแล้วนะครับ
เหลือเลยแม่ง
มาทดสอบเสียงกันครับ
<laughs> เสียงรถ
ทดสอบเสียงเครื่อง แป๊บหนึ่ง ลืมขึ้นหน้า
โอ้ ไปโคราชเพื่อน ไปเดี๋ยว บออัน น้อง รถส้นกันอยู่โคราชอยู่อำเภอมุง โอ้ส้นมันเปิดขึ้นนี่เหรอเต้า
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender.
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ทดสอบเสียงแล้วก็ใช้ได้นะครับ เพราะกว่าเดิมนะครับ ดังขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีผลมากนะครับกับการต่อสายลำโพง ถ้าเกิดต่อผิดมาเนี่ย จะมีผลกับเสียงทันทีเลยครับ เสียงไม่ balance กัน เสียงออกมาไม่ดังเท่าที่ควรนะครับผม มีผลกับ phase นะครับผม ก็จะประมาณแค่นี้ครับผม จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ